บันทึกการเมืองกับมนุษย์แบตเสื่อม ตอน พงศาวดารสีน้ำเงิน กำเนิดพญาตัวเงิน ตัวทอง และกาลอวสานแห่งหุ่นเชิด ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย หากจะมีปีศาจตนใดที่น่าครั่นครามที่สุด มิใช่ปีศาจที่ถือปืนขี่รถถัง แต่มันคือปีศาจที่ซ่อนกายอยู่ในเงามืด ผู้แปรเปลี่ยนคำสาบานให้เป็นเถ้าธุลี และแปรเปลี่ยนความทรยศให้กลายเป็นบันไดทองคำสู่สรวงสวรรค์ นามของมันคือ ค่ายสีน้ำเงิน และบุรุษผู้กุมบังเหียนอยู่หลังม่านหมอก กาลครั้งหนึ่ง เมื่อสายลมแห่งอำนาจเปลี่ยนทิศ อสรพิษตัวหนึ่งที่เคยเลื้อยพันอยู่รอบกาย ในเหนือหัว ได้กระทำการที่โลกต้องจารึก มิใช่เพียงการแว้งกัด แต่มันคือพิธีกรรมลอกคราบ วลีอมตะ มันจบแล้วครับนาย มิใช่คำบอกลา แต่เป็นคาถาปลดปล่อยจากพันธนาการ วินาทีนั้น งูเห่าตัวน้อยได้สลัดคราบแห่งความภักดีทิ้งไว้บนพื้นดิน แล้วชูคอแผ่แม่เบี้ย มันได้กลายร่างเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ดุร้ายกว่าเดิม เผ่าพันธุ์ที่เรียนรู้ว่าศรัทธากินไม่ได้ แต่การอยู่รอดคือสัจธรรมนิรันดร์ ณ ดินแดนอีสานใต้ที่ซึ่งดินเคยแห้งแล้งแตกระแหง บัดนี้ถูกเนรมิตให้กลายเป็น นครหลวงแห่งสีน้ำเงิน มันมิใช่อาณาจักรที่สร้างด้วยเวทมนต์ แต่สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กและยางมะตอย จงมองดูโครงสร้างอันวิปริตที่ตั้งตระหง่านเสียดฟ้านี้สิพวกท่าน ยอดพีระมิดมิใช่กษัตริย์ผู้ครองนคร แต่เป็นครูใหญ่ผู้เร้นกายอยู่ในเงามืด ไร้ตำแหน่ง ไร้ร่องรอย แต่มีวาจาสิทธิ์ที่สั่งเป็นสั่งตายได้ทุกชีวิต บัลลังก์หน้าฉากคือที่นั่งของขุนคลังผู้ยิ้มแย้ม เสี่ยหนูใบบอน ชายผู้มีรอยยิ้มอาบยาพิษ และมีวาจาดุจน้ำปลิ้งบนใบบอน ผู้ทำหน้าที่เป็นหน้ากากอันงดงาม ปกปิดความหิวกระหายของสัตว์ร้ายเบื้องหลัง ฐานรากเบื้องล่างคือเหล่ามดงานนับพันที่เรียกว่าบ้านใหญ่ มดเหล่านี้มิได้กินน้ำตาล แต่กินเศษอิฐเศษปูนจากงบประมาณแผ่นดินที่ร่วงหล่นลงมาจากยอดพีระมิด เพื่อแลกกับการแบกหามอำนาจให้มั่นคง อาณาจักรนี้มิได้ลอยอยู่กลางอากาศ แต่ถูกค้ำยันด้วยเสาหลักทั้งสี่ที่หยั่งรากลึกดุจปีศาจดูดเลือด หนึ่ง ยักษ์เหล็กรับเหมา ผู้กลืนกินภูเขาและถมทะเล เปลี่ยนงบประมาณแผ่นดินให้เป็นรันเวย์ที่ทอดยาวเข้าสู่คฤหาสน์หลังงามบนยอดเขากระโดง สอง อสูรสายฟ้าพลังงานล้นสต็อก ผู้ผูกขาดแสงสว่าง ดูดกลืนเงินตราจากทุกครัวเรือนผ่านบิลค่าไฟที่แพงระยับ เพื่อนำมาหล่อเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงของพรรคสีคราม สาม ทวารบานทองคำดิวตี้ฟรี ผู้ถือกุญแจประตูเมือง เชื่อมโยงอำนาจลึกลับจากฟากฟ้า ประสานสิบทิศให้ราบรื่น สี่ ภูตพรายท้องถิ่นรับเหมาภูธร เหล่าวิญญาณหิวโหยตามหัวเมือง ที่พร้อมสวามิภักดิ์เพียงเพื่อได้ของเซ่นไว้ยาไส้ พญาตัวเงินตัวทองตัวนี้ฉลาดล้ำลึก มันมิได้ปรารถนามงกุฎนายกรัฐมนตรี เพราะมันรู้ว่ามงกุฎนั้นหนักและเป็นเป้ากระสุน สิ่งที่มันปรารถนาคือเส้นเลือดใหญ่ของแผ่นดิน มันจึงยึดครองกระทรวงคมนาคม ดุจพยาธิที่ฝังตัวในเส้นเลือดแดง เพื่อสูบฉีดงบประมาณหมื่นล้านเข้าสู่ร่างกายของเครือข่ายรับเหมา มันยึดครองกระทรวงมหาดไทย ดุจรากไม้ที่ชอนไชไปทุกหย่อมหญ้า เพื่อควบคุมลมหายใจของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และข้าราชการให้เป็นแขนขาที่ซื่อสัตย์ แต่ทว่าแผนการของมนุษย์หรือจะสู้ลิขิตฟ้า เมื่อกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนกลับตาลปัตร บีบบังคับให้หน้าฉาผู้ยิ้มแย้ม ผู้ถูกวางบทเป็นเพียงนายด่านเก็บส่วย ต้องพลัดหลงก้าวขึ้นสวมมงกุฎนายกรัฐมนตรี ในวันที่ฤกษ์ก็ไม่ดี มีกาลกิณีเข้าครอบงำ เสียงสรรเสริญในวันแรกกลับกลายเป็นเสียงสวดส่งวิญญาณในเวลาต่อมา ไม่ถึงสี่เดือน หายนะก็มาเยือน มิใช่โรคร้ายดั่งกาลก่อน แต่คือมัจจุราชที่มากับสายน้ำ มหาอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ ถาโถมเข้าใส่แผ่นดิน ดุจความพิโรธของธรรมชาติที่ต้องการทวงคืนความยุติธรรม น้ำป่าที่เชี่ยวกรากมิได้รับซองใต้โต๊ะ โคลนตมที่ทะลักทลายมิได้เกรงกลัวบารมีบ้านใหญ่ นายกรัฐมนตรีมือใหม่ ผู้เก่งกาจแต่เรื่องดีลผลประโยชน์และเทปูน กลับยืนงงงันอยู่กลางวิกฤต เขาพยายามจะสั่งการด้วยอำนาจเดิมๆ แต่ระบบราชการที่เป็นอัมพาตกลับนิ่งเฉย เขาพยายามจะเอากระสอบทรายไปกั้น แต่เขื่อนแห่งความศรัทธาก็พังทลายลงต่อหน้า วินาทีนั้นเอง หุ่นเชิดบนบัลลังก์ได้เผลอกดปุ่มระเบิดทำลายตัวเองทันที ภาพของผู้นำที่ไร้ประสิทธิภาพ ปล่อยให้ประชาชนจมน้ำตายคาหลังคาบ้าน กลายเป็นเชื้อเพลิงที่เผาผลาญอาณาจักรสีน้ำเงินจนวอดวาย สิ่งที่ครูใหญ่เพียรสร้างมานานนับทศวรรษ ทั้งฐานเสียง คอนเน็กชัน และบารมี ถูกกระแสน้ำพัดพาหายวับไปกับตา ภายในเวลาเพียงชั่วพริบตาเดียว อนิจจา พญาตัวเงินที่เคยผยองว่าบินเหนือลมได้เสมอ สุดท้ายก็ต้องตายเพราะน้ำ ตายเพราะดันส่งเด็กเดินยามาขับเรือเดินสมุทรในวันที่พายุโหมกระหน่ำ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่จึงล่มสลายลง มิใช่เพราะศัตรูหน้าไหน แต่เพราะความประมาทที่คิดว่า เงินและคอนกรีตจะเอาชนะลิขิตฟ้าและน้ำตาประชาชนได้ และนั่นคือจุดจบของนิทานเรื่องนี้ ที่ศพของพญาตัวเงิน ถูกลอยอืดไปพร้อมกับโคลนตม รอวันเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา บทความโดย มนุษย์แบตเสื่อม